เธอ วันนี้มาทำอะไร ดัง
จัดงานแต่ง มาดูสถานที่จัดงานแต่ง
<laughs> ทีนี้ก็ดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เรานัด organize นะคะ เพื่อมาคุยกันว่างานแต่งของเราอ่ะจะมีอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็พิธีก็จะมีพิธีหมั้นยกน้ำชาแล้วก็ทานข้าวเลยนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะจะเป็นเล่นดนตรีสดนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ สนามหญ้าก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ ดีใจไหมเธอ ดีใจไหม เอาตอบสิ เขาเป็นภรรยาเธอแล้วนะ แต่งงานกัน แต่งงานกันนะ
วันนี้ก็ มาตัดชุดเจ้าบ่าวนะคะ เอาหล่อแบบเกาหลีเลยค่ะ อาม่า อาม่าครับ อาม่าคะ อาม่ายิ้มหน่อยสิคะ อาม่าไม่ปลื้มอาม่าไม่ปลื้มสีดำอาม่าอยากให้ใส่สีน้ำตาล นี่สีนี้ก็ยังดีใช่ไหม อ๋อ เอาเลยอ๋อโชว์พุงเลยเหรอคะ เออ อ๋อขอโทษนะคะพุงใหญ่หน่อย
อันนี้นะคะ การ์ดของเราเสร็จแล้ว นี่ คือมันดูแบบ <laughs> เหมือนงานบวชปะ
งานวัดปะ
เออ แต่ข้างในมันน่ารักนะ เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่ นี่เขาต้องทำอย่างนี้บล็อกเกอร์อ่ะ เขาทำยังไงอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ปิ้วเสร็จเรียบร้อยค่ะสไตล์แบบมินิมอลมาก น่ารักเกาหลีเกาใจ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปไล่แจกให้ทุกๆบ้านเลยนะครับ
แล้วก็วันนี้เรามาที่อีเกียด้วย
จะไปงอทำไมอ่ะ
งออะไรกำลังเอาเข้าเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อีเกียนะเดี๋ยวเราลงไปซื้อพวกกรอบรูปอะไรอย่างนี้กัน เดี๋ยวเจอกันในอีเกีย
บาย กำลังไปเลือกซื้อกรอบรูปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันเลย
เจอกันเลยเมื่อกี้ก็เจอกันไปแล้ว
เอา <laughs> เอากรอบรูปสีอะไร
สีขาวไง
ขาวเหรอเอารูปใหญ่ๆเลยนะ
อืม
เอาทั้งหมดกี่กรอบดี6ไหม
ไม่รู้ว่าไปดูก่อน
กำลังสวยเนาะ เป็นชานม
เอาดิ
ไปซื้อชานมกัน เออเอาอะไรไหม
อืมไม่เอาอ่ะ
อย่างอื่นเพิ่มไหมคะ ไม่เอาค่ะ 49 บาท เอา49 บาท
ได้เหรอ อะไรอ่ะ
น้ำส้ม กินไหม
ไม่เอาอ่ะ
อร่อย
ยืนเลย
หวานชื่นใจ ไม่รู้ของแบบ ได้
จะกดอะไรไม่ใช่
ไม่เขาอยากเอาน้ำโซดาบอก
มันให้ มันให้กดได้เหรอ
ไม่รู้ อืม เสียหาย
เอามาเก็บ
เธอแหละ
อะไรอ่ะ สวยดีนะ
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่ต้นไม้
เออพูดใหม่
เร็วๆเออกับพูดอยู่ไหน
พูดใหม่เถอะพูดใหม่เถอะ ใครสวย
โหหลังละลายมาก
ใครสวย
ภาพอย่างสวยอ่ะ
ใครสวย
คนละมุนอ่ะ
ใครสวย
เมีย
โอเค ดอกไม้ดอกไม้กับเขาใครสวยกว่ากันนะ
ดอกไม้
ฮะ
ถ้าเธอถือดอกไม้ก็สวยทั้งคู่
ใครสวยกว่ากัน ใครสวย
เธอสรุปมาซื้ออะไรกันแน่ เอ้าทำล่วง จะเดินไปไหนนะ
เต็มเลย
เธอจะแบบไหน
แต่ว่าขนาดไหนที่ติดที่คูบอลอะ
เหมือนบ้านใช่ป่ะบ้านก็เป็น
คูบอลใหญ่ๆอะ คูบอลมันใหญ่ ที่บ้านมันเล็ก
เออแต่มันเป็นทรงเมื่อกี้แหละแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดในงานอะตัวขอบอะเอาใหญ่ก็สวยนะ
ไม่เขาอยากได้ขอบเล็กมันสวยกว่าขอบ
อ่ะขอบบางใช่ป่ะเอาสีดำหรือสีขาว
ขอบบางขอบสีขาวดิ
นี่เหรอ ขวามือนี่ป่ะ นี่ป่ะ
มั้งเออน่าจะอันนี้แหละ
เออนี่ก็สวยดีนะ
อันละเท่าไหร่
ไม่รู้ ดูราคาดูรหัสดิ
199มั้งเนี่ย
เอานี่ชัวร์
ใช่แล้วตอนที่ใส่รูปอะหก
กี่อัน
เราก็ไม่ต้องใส่กระจกเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่เงา
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ถ้าเธอ
ฮะ
ตอนเราใส่รูปงานแต่งไปเธอก็ไม่ต้องใส่กระจกที่มันแถมออกถอดกระจกออกออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เงาเอ้ยเดี๋ยวมันเงาแล้วมันถ่ายรูปไม่สวย
คืออะไรอะก็สวยเหมือนกันใส่ไปกันฝุ่นกันเลอะเพราะมีคนมาจับอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ใช่เขาบอกว่าการรูปงานแต่งอ่ะเขาจะไม่เอาแบบเงาเขาถึงสั่งกันแบบด้านไง
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใส่มันก็เงาอ่ะดิเวลามันถ่ายรูปมันไม่สวย
จ่ายตังค์เลยเหรอ
จ่ายตังค์
ซื้ออะไรเพิ่มเติมปะ
ไปซื้อแล้วแค่นี้ก็หนักแล้วเนี่ย
ฮะ
แค่นี้เขาก็หนักแล้วอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
เบาแค่นั้นบอกบนน่ะ
เบาอะไรล่ะเธอช่วยถือสิ
หาตะกร้าดิ
ไม่มี
รถเข็นไง
ไหนอ่ะ
อันนี้ cancel ใช่ไหม
เย้การ์ดให้ป้าชิน
เอาเนี่ยเหมือนกันเหมือนกัน
มองกล้องหน่อยค่ะ เอาการ์ดมาให้ป้าชิน สวัสดีค่ะลุงเปียก ไปแล้วนะคะ
เอาอันมึงงั้นเข้ามาดิ
ก็รู้แล้วนี้มันแค่นี้เฉย
ไปแล้วนะคะ โอ้โห โอเคค่ะ เขามีครอบครัวแล้ว
ทำอะไรทุกที่อ่ะ
ใส่ร้อยเดียวไปกินได้ปะ
ใช่ วันนี้หนูกิน
ใส่ร้อยเดียวไปกินได้ปะ
ก็ต้องได้แหละ สวยเปล่าการ์ด
เฮ้ยมันผอมไปเปล่าวะเนี่ย
เอ้าก็หนูผอมจริงอ่ะ
กัดมันผอมไปเปล่า
สวยเปล่าสวยเปล่า
ไอ้พวกนี้เขาดูมาแล้วเนี่ยโทนสงโทนสี
นี่นะวันนี้มาเอาการ์ดให้พี่ดานะอยู่นี่แล้วก็เอาของชำร่วยฝากบ้านพี่ดาเอาไว้ด้วย นี่อันนี้เดี๋ยวฝากพี่ดาวันงานเอาไปด้วยนะ
ครับผม
โอเค บาย
เดี๋ยวเธอจะเอาการ์ดไปให้กับพี่ไพ
เธอ ตึกตึกสองที
เออตึกแล้ว
นี่เดี๋ยวเตรียมนะเดี๋ยวดู reaction เขานะหนึ่งสอง
สองสาม
นี่
สวัสดีค่ะ
อะไรคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
การ์ดไง
พูดดิเรียนเชิญ
เอาการ์ดมาเรียนเชิญพี่ภัยเห็นไหม ให้ดู
อุ้ยหล่อจัง
นี่ เก็บไว้นะ
เก็บไว้เก็บไว้ของก็พี่ก็เก่ง
ดูกล้องดูกล้องนี่โชว์กล้องด้วย
น่ารักทั้งสองคนเลย
โอเคเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญรีบไปไปพร้อมพี่ดาก็ได้
ค่ะ
โอเค
สวยงามมาก
ใส่หนักๆหน่อยนะหนักๆไม่เอาเหรียญนะ
สวัสดีค่ะพี่กิต
เหรียญหนักที่สุดนะคะ
เก็บเอาไว้
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
ผม เออให้กัดไปกินด้วยไหม แบ่งดิแบ่งไปดิ
ก็อันนี้ของบ้าน ปูใหม่ไงเห็นปะนำโดยอาม่าพรสุขจึงพานิช แม่งน้องแอร์
แล้วป้ามาแล้วเนี่ย
แล้วแม่จะไปตะเวนแจกยังไงนะ ฟ้า
ยัง ไอ้หมูมันอยู่ กับแม่มัน
อันนี้นะคะเรากำลังตัดรูปเพื่อใส่กรอบนะคะ ตั้งใจตัดมากเลย รูปก็เสร็จไปทั้งหมด 5 รูปแล้ว นี่ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าจะเกาหลีเกาใจขนาดไหน
นี่รูปสุดท้ายแล้วถ้าเกิดออกมาเสร็จก็จะเป็นนี่
นี่รูปสุดท้าย เป็นแบบนี้ ว้าว
สวยไหมล่ะ
สวยสิ โคตรเกาหลีเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนเอาไปไว้ที่สระบุรีก่อน
เอาไปไว้ที่หนองแค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เธอต้องทำก็คือ ติดสติกเกอร์ที่กระจกค่ะ
แล้วก่อน เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วติดติ๊กเกอร์เลย
โอเค
It's a wedding, we're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding, we're celebrating. Everybody is attending. It's a wedding, we're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding, we're celebrating. Everybody is attending. It's a wedding, we're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding, we're celebrating. Everybody is attending. It's a wedding, we're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding, we're celebrating. Everybody is attending.
คุ้มค่ามากเลยอ่ะ อันนี้คือมันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเรามากเลย งบอันนี้นะคะ กระจกอยู่ที่ประมาณ 300 เนาะ สติกเกอร์ 200 นะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็ 500 กว่าบาท โห ถ้าเกิดทำแบบเนี้ย จริงๆอ่ะ ไปสั่งร้านก็แพงมากเลยอ่ะ 2-3 พันนู่นแหละ โอ้ย เก็บไว้ให้ลูกเราดูนะ นี่เจ้าหนูน้อยอยู่ในนี้ โอเค เปลี่ยนลุคค่ะ จะเป็นโอป้าไหม จะเป็นโอป้าหรือจะเป็นอบอบ
โอป้าสิออกจากร้านนี้โอป้าทุกคน
โอ้รอดูเลยค่ะ อุ๊ยของเกาหลีเริ่มมาแล้วนะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกาหลีเกาใจ
โอป้าหรือยัง
ชอบไหมเธอ
ชอบไหมคะ
เอ๊ะ
อะ เป็นไรฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอ
เอ๊ะ โอ้
ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ
พูดอะไร
โอเค สวย ทรงผมดีเวอร์ นี่นะคะร้านนี้นะ
โปรแฮร์ค่ะ
ว้าวโอป้าต้องมาร้านนี้เท่านั้น
เท่านั้นออกไปคือเป็นพูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้ ฟังไทยไม่ได้เลยจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับพอแล้ว
สลายเดียว
ซาลาเฮโยนะ
อันนี้ชำระเงินตรงไหนได้
ด้านนี้ได้เลยค่ะ
นี่ครับ
The days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. Baby, I do believe it's the way it should be. There's heaven above, this is our destiny. Never will you be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side. As seasons go on, till our hair fades to gray.
เดี๋ยวติดกระดุมให้หน่อยนะคะติดทุกเม็ดเลยนะคะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ
อืม
บ่อย
ฮะ
บ่อย
น้องน้ำแก้วหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวหยิบแขนมาสองข้างกันนะ
เออ อันนี้ดูโอเค อันนั้นมันแน่นไป
ใช่ค่ะ
ว้าว เกาหลีเกาใจ เธอระวังกระดุมกระเด็นนะ
เจ้าสาวพูดเกินแกงเจ้าบ่าว
กางเกงโอเคไหมคะเก็บขึ้น
กางเกงโอเค
เออ เข้าตาแล้ว
เจ้าบ่าวสามารถดึงกางเกงขึ้นอีกได้ไหมคะ
ดึงเอวขึ้นอีกนิดนึง
<laughs> แน่น
แน่นแล้ว
<laughs> ว่าแล้ว
เจ้าบ่าวชอบแบบเติ่งนิดนึงไหมหรือว่าเอาแบบ พอดีประมาณนี้
อืม
โอเคแล้วนะเธอ
ก็ถ้ารองเท้ามันใส่รองเท้าอันนั้น
เจ้าบ่าวเอารองเท้ามาไหมคะ
เธอเอารองเท้าให้เขาดูดิว่าถ้าเธอใส่
เธอ เดิน เดินออกไปหน่อย
ต้องเอาขึ้นกางเกง
อืม โอเค
เอาขึ้นใช่ไหม
ดีดีดี
เดี๋ยวเอาขึ้นให้นิดนึงค่ะเจ้าบ่าวเวลาใส่จะได้
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
เหวี่ยงฉับ โอป้าไม่ไหว
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My
You know I love you. I love you, my little girl. My little girl, I ask God to bless you and protect you always, my little girl. My little girl. Oh. You're like a shining star, so beautiful you are.
My baby girl, you light up my world. I pray that I get the chance to be around and watch you grow and witness your first steps. And the first time when you would call me dad, just thinking of you makes me smile. Holding you, looking in your eyes.
Is what happens when your hand caresses mine. Whenever it's just you and me, fantasy just like a dream. Just you, baby, only with you. I look into your eyes, you can make the day as bright as summer sky. No matter what is on ahead, I'll always be here, understand. Yes, you, all I want is you. All the days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh, baby, it's true. Let me give you my all the days and the nights. We will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh, baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. I do believe it's the way it should be. There's heaven above, this is our destiny. Never will you be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side. As seasons go on, till our hair fades to gray. All the days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh, baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. I do believe it's the way it should be. There's heaven above, this is our destiny. Never will You be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side. As seasons go on, till our hair fades to gray. All the days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. Baby, I do believe it's the way it should be. There's heaven above, this is our destiny. Never will you be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side. As seasons go on, till our hair fades to
วันนี้นะคะก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จแล้ว เย้
อ่ะโอนเลย
มีผ้าแล้วใช่ไหมครับ มานับสามนะ อย่ากระพริบตานะครับหนึ่งสองสามไป
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way because of me. The stars were shining to me.
ถ้าอยู่พี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right in me.